อนท.คาดปีการผลิต 64/65 อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลผ่านช่วงย่ำแย่มาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับคนละ1ไลค์1แชร์ในการติดตาม Subscribe คือกำลังใจดีๆที่ทำคลิปมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำ การคาดการณ์นะครับ ของอนท.บริษัทอ้อยและน้ำตาลไทยจำกัดนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ควบคุมดูแลการส่งออกน้ำตาลไทยนะครับซึ่งมีน้ำตาลอยู่ในมือนั้นถึง 7-8 แสนตันนะครับในแต่ละปี ที่ส่งออกอย่างต่างประเทศนะครับซึ่งอิงราคาตลาดโลกซึ่ง ราคาน้ำตาลก็อิงจากอนท.เป็นหลักนั่นเองนะครับ ว่าการคาดการณ์แนวโน้มนะครับ ผลผลิตในปี 2564/65 นั้นจะเป็นเช่นไรนะครับด้านอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลสถานการณ์ทั้งในและต่างประเทศในปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งนายอภิชาติ รักษณศิริศักดิ์ผู้จัดการทั่วไปบริษัทอ้อยและน้ำตาลไทยจำกัดหรืออนท.ได้ ให้ ข้อคิดเห็นแง่คิดนะครับ ซึ่งนายอภิชาติได้กล่าวว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าอาชีพเกษตรกรรมมีความเสี่ยงจากสภาพดินฟ้าอากาศและภัยธรรมชาติที่ไม่ว่าจะเกิดน้ำท่วมฝนทิ้งช่วงภัยแล้งรวมถึงสินค้าที่ราคาขึ้นขึ้นลงลงล้วนมีโอกาสเจ็บตัวได้ทั้งสิ้นโดยเฉพาะอ้อยพืชหลักในการผลิตน้ำตาล สำหรับบริโภคภายในประเทศและการส่งออกที่ไทยเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกที่ต้องจับตานับจากนี้ไปขณะที่อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลจะเป็นอย่างไรหากบริหารจัดการไม่ดีหรือรับมือไม่ทันอีกทั้งการเชื่อมโยงของราคาน้ำตาลที่ขายในประเทศและส่งออกอิงราคาตลาดโลก ซึ่งทิศทางภาพรวมจากนี้ไป และสถานการณ์อุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลในปี 2564/65 ขณะที่โรงงานน้ำตาลทั่วประเทศจะต้องเผชิญกับปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง น่าติดตาม กันดูนะครับ ซึ่งภาพรวมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลปี 64/65 น่าจะผ่านช่วงที่ย่ำแย่ใน 3 ปีที่ผ่านมาที่ได้รับผลกระทบทั้งราคาน้ำตาลในตลาดโลกที่ไม่ค่อยดีนักและปริมาณอ้อยที่ถดถอยอย่างเด่นชัด เนื่องจากภาวะภัยแล้งและเกษตรกรหันไปปลูกพืชชนิดอื่นที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าและทนแล้งได้มากกว่าในฤดูกาลผลิตปี 2564/65 ผลผลิตอ้อยจะดีขึ้นกว่าปี 2563/63 64 ซึ่งการคาดการณ์ว่าจะมีผลผลิต อยู่ที่ 85 ล้านตัน บวกขึ้นมาอยู่ประมาณ 5 ล้านตัน เนื่องจากโรงงานออกมาประกันราคาอ้อยที่ 1,000 บาทต่อตัน ไม่รวม GCS ค่าความหวานของน้ำตาล ประกอบกับราคาน้ำตาลในตลาดโลกได้ปรับตัวสูงขึ้นทำให้มีการเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกมากขึ้น นอกจากนี้ภาวะภัยแล้งในปี นี้น่าจะหายไปปริมาณฝนที่ผ่านมาค่อนข้างดี ส่งผลให้ผลผลิตอ้อยต่อไร่จะสูงกว่าปีที่ผ่านมา ดังนั้นโรงงานน้ำตาลและชาวไร่อ้อยก็น่าจะหายใจได้ดีขึ้น เหล่านี้คือภาพรวมในแง่ของชาวไร่อ้อย นั่นเองนะครับ ซึ่ง จากการคาดการณ์ของอนท.นะครับว่าในปีการผลิต 2564/65 นั้น สถานการณ์ของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล ก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นในแง่ปริมาณของอ้อยนั้นก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นและการลดการเผาในปีที่ผ่านมาและปีต่อไปก็จะส่งผลให้การผลิตน้ำตาลได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแง่คิดของอนท.ที่คาดการไว้นะครับท่าน